รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะยังคงเดินทางไปตามที่ต่างๆค่ะเรานำภาพสวยๆนะคะจากการที่ท่านผู้ชมนั้นได้เห็นรัตมณีในทุกๆครั้งนะคะในแต่ละช่วงของรายการอยากจะพาท่านผู้ชมนั้นท่องเที่ยววัดท่องเที่ยวเมืองไทยกันและวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ในงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์และประเพณีลอยกระทง กราบนมัสการขอพรหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครปฐม ที่เป็นที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและต่างประเทศ พากันมาสักการะขอพรในทุกๆวันอย่างไม่ขาดสาย และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรับฟังเรื่องราวความเป็นมาของหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่น่าอัศจรรย์จากพระศรีวิสุทธิวงศ์ สุวิทย์ ปวิชชัญญู Prajerd 9 ดร.รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เราไปติดตามกันเลยค่ะ
น้อมกราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระธรรมวชิระเจติยาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 ที่เคารพอย่างสูง ลำดับต่อไปเกล้าขอประทานโอกาส นำพาบรรดาคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ได้กล่าวคำบูชาเป็นลำดับสืบต่อไป พระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอนมัสการ
ขอนมัสการ
พระร่วงโรจนฤทธิ์
พระร่วงโรจนฤทธิ์
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
และองค์พระปฐมเจดีย์
และองค์พระปฐมเจดีย์
ที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่ศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งควรนมัสการเป็นอย่างยิ่ง
ซึ่งควรนมัสการเป็นอย่างยิ่ง
ด้วยเครื่องสักการะพิเศษ
ด้วยเครื่องสักการะพิเศษ
อันตั้งอยู่แล้วนี้
อันตั้งอยู่แล้วนี้
ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ทางด้านหลังของอาตมา เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ตั้งแต่เมื่อครั้งคราวที่พระองค์ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพยุพราชได้ประพาส หัวเมืองทางฝ่ายเหนือ ได้ไปที่เมืองศรีสัชนาลัยแล้วได้พบพระพุทธรูป ซึ่งมีพุทธลักษณะที่งดงาม แต่ว่ามีเพียงแค่พระเศียรพระหัตถ์ แล้วก็พระบาทส่วนองค์นั้นชำรุดเสียหาย พระองค์มีพระราชมนัสศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธรูปองค์นี้จึงได้ให้ขนลงมายังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและก็ได้ให้ช่าง ทำการหล่อองค์ขึ้นจนสมบูรณ์และได้เคลื่อนย้ายมาประดิษฐานที่วิหารทางด้านทิศเหนือองค์พระปฐมเจดีย์ ประดิษฐานเสร็จในวันที่ 2 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2458 จนถึงปีนี้ก็เป็นปีที่ 108 เมื่อถึงคราววันที่ 2 พฤศจิกายนทุกปี ประชาชนจะได้มาทำพิธีในการกราบไหว้บูชาน้อมรำลึกนึกถึงวันที่หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ได้มาประดิษฐานอยู่ที่ตรงนี้เหมือนบรรยากาศที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ สาธุด้วยคุณแห่งจิตใจที่นอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัยกราบไหว้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงเป็นพลาอานิสงส์ดลบันดาลให้ญาติโยมและครอบครัวปราศจากทุกโศกโรคภัยสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายอย่าได้เข้ามาใกล้ขอสัพพะสิริมงคลจงดลบันดาลให้ญาติโยมและครอบครัวมีแต่ความสุขความสำราญสมปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
เชิญท่านมานครปฐม
ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์และประเพณีลอยกระทง บูชาองค์พระปฐมเจดีย์บูชาพระบรมสารีริกธาตุสามแผ่นดิน ปิดทองและขอพรหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครปฐมขอพรหลวงพ่อพระศิลาขาวพันปี พระพุทธรูปสมัยทวารวดี ฝั่งเทศมหาชาติ 13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถา ณ บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเริ่มงานวันที่ 24 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2566 รวมงาน 9 วัน 9 คืน ภายในงานชมการออกร้าน แสดงสินค้า เลือกชมเลือกซื้อมากมาย อย่าลืม 24 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2566 ลอยกระทงปีนี้ เที่ยวงานประจำปี งานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ และทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบพระคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยกันทางโซเชียลมีเดีย รายการของเราจะคัดเลือกแล้วก็จะจัดส่งของที่ระลึกให้ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ